ฮัลโหลสวัสดีทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับเกม Epic Seven กับช่วง showcase ตัวละครซึ่งตัวละครที่วันนี้เราจะมา showcase เนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ทุกคนได้ยินแล้วก็จะขนลุกซู่เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะเป็นตัวฟรีในวันพฤหัสนี้ แต่เราไม่ค่อยแนะนำอยากให้เลือกเท่าไหร่แต่คิดว่าคงไม่เป็นปัญหาอะไรตัวละครนั้นก็คือไวโอเลตมืดนั่นเองเราเราจะมาอธิบายว่าทำไมถึงไม่ควรเลือกแต่เราก็ยังจะมา showcase ให้ทุกคนได้ดูนะ ACK Game Topup Center รับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้านรับเติมเกม Epic Seven ด้วยนะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน โอเค ทำไมเราถึงไม่แนะนำให้ทุกคนเลือกไวโอเลตมืด เพราะอย่างแรกเรามาดู skill กันก่อน ที่จริงเราคิดว่าคลิปเลือกตัวละครน่าจะมาก่อนแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพูดอีกรอบก็ได้ ก็คือตัวละครนี้เมื่อเริ่มเกมจะมี buff หลบแน่ๆหนึ่งรอบ อ่า แล้วก็จะมี buff หลบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ buff หลบอีกทีตอนจบ turn หลังผู้ใช้ skill นะ ก็คือมีเป็น buff หลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ buff นี้จะไม่ขึ้นถ้าเราโดนห้าม buff ดังนั้นระวังตรงนี้ให้ดี เมื่อหลบสำเร็จจะได้หนึ่งโฟกัส เมื่อเต็ม ห้า เราโจมตีหรือถูกโจมตีเราจะใช้ ulti อ่ะง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อน และ skill หนึ่งก็ตีตาบอด มันไม่ดูมีอะไรมาก แต่คือมันโหดนะ ตาบอดนี่คือแบบตาบอดแล้วมี buff หลบอะศัตรูตีไม่โดนคือมันหลบร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วอ่าดังนั้นเป็นอะไรที่โหดมากๆ แล้วก็ soul burn extra turn ด้วย ว้าว แล้วก็ skill เนี่ยเจาะเกราะ ห้าสิบ ดูไม่ค่อยมีอะไรเช่นกัน แต่ buff ดาบตัวเองแล้วเจาะเกราะนี่เป็นอะไรที่ตัว damage ชอบมากที่สุด แต่ปัญหาของตัวนี้อะไรที่เราถึงไม่แนะนำให้เลือกอันดับแรกเลยคือตัวนี้ ถ้ามันไม่หลบมันตาย <laughs> อ๋อนี่คือ build เราเห็นไหมมันเป็น build ที่ค่อนข้างไม่ถึก คือเราลองเล่นถึกมาแล้ว เมื่อก่อนเราเล่นถึก มันไม่โหดเลย เพราะมันตีไม่แรง ดังนั้นเราจึง up spec มาหน่อย นี่คือ up spec มาแล้วนะ แต่คือเราไปลงโมดกบามา เราได้หมวกอันนี้มาอันหนึ่ง แล้วก็ได้เสื้อนี้มาอันหนึ่งว้าว สเปคดูดีมาก แต่ที่จริงเราไม่ไม่ไม่ชอบ speed เท่าไหร่ เราคิดว่าน่าจะเอาสักร้อยแปดสิบก็พอ แต่คือเราหาทางเอา speed ลงกว่านี้ไม่ได้ละ คือไม่มีชิ้นที่ดีกว่านี้ ต้องไป craft มาเพิ่ม เดี๋ยวคิดว่าลง raid ข้างหน้า แล้วถ้าเกิดมันมีแบบ attack สี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้มา คงจะดีมากนะ แล้วก็ถามเราว่าทำไม นอกจากว่าเรื่องหลบแล้วทำไมเราถึงไม่แนะนำตัวนี้ ก็คือถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะ ตัวละครเนี้ยคือมันเป็นตัว damage pure ๆเลย แล้วก็มีหลบนิดหน่อยทำให้พอไปรอดได้ ดังนั้นแต่ว่าตัวพวกตัว damage อะในเกมเนี้ยมันจะมีแบบเบียร์มืดอยู่แล้ว แค่เบียร์มืดอะเอาแค่เบียร์มืดก็แบบแทบจะลุยทุก content ได้ละ Abyss อะไรทุกอย่างก็คือแบบไวโอเลตมืดไม่ได้ใช้เลยไวโอเลตมืดเนี่ยจะใช้แค่ใน PVP อย่างเดียว ถ้าเป็น PE ถามว่าใช้แทนเบียร์มืดได้ไหมแทนได้ แต่ว่าเบียร์มืดเป็นตัวฟรี มันก็ฟรีเหมือนกันนะ มันก็เล่นได้ มันจะไปเอาไวโอมืดมาเพิ่มทำไมก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ แล้วก็ถ้าจะไปตีบอสก็มีลอรีน่าอยู่มีเซอร์เมียอยู่คือตัว damage เกมเนี่ยมันหาง่ายมันเยอะ ดังนั้นเราคิดว่าการเลือกไวโอมืดมาเพื่อเอา PE มันไม่คุ้มเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนวันนี้ showcase ใช่ไหมวันนี้ showcase ไวโอมืดแล้วมันดูได้ดีทำได้ดี เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะเปลี่ยนความคิดของเรานะ แล้วทุกคนก็ไปเลือกมาแต่ดูกันก่อนว่ามันจะเปลี่ยนได้ไหม แล้วก็ artifact ที่เราเลือกใช้คือไอ้นี่ก็คือเป็นเพิ่มหลบ ยี่สิบ เป็นหลบ เจ็ดสิบ นะจำคำนี้ไว้ในใจหลบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ยิ่งเลือดน้อยยิ่งตีแรง แล้วก็ใส่เป็นเซตดูดเลือดเพื่อ sustain หน่อย ถือว่ามันจะเนียมแต่ถ้าเกิดว่ามันหลบแล้วมันไม่ตาย มันแบบโอกาสที่ตี ulti ปุ๊บหรือฮิวเลือดเต็มจะสูงมาก โอเคปะไปลุยกันเลย โอเค นี่ก็คือเป็นบ้านแรกของเราก็จะมีทีมบนเป็นทีมตั้งรับที่เราชอบมากที่จริงตัวนี้จะเป็นเอ่อโลอาน่าดีดีกว่าไหมแล้วว่าเราเอาโลอาน่ามาดีกว่า เราชอบโลอาน่ามากกว่าในกรณีนี้ เพราะเราคงไม่คิดว่าเราจะโดน อาร์ เอล ใส่ไอ้นี่แล้วอันนี้ตายนะ ก็คือเราจะมีเป็นเอเลนาเพื่อรับมือกับทีมตีหมู่เพราะศัตรูมีทีมตีหมู่เยอะมาก ดังนั้นเอาเอเลนามาน่าจะดีนะ แล้วก็เราก็มีฉลอดไฟที่สามารถดังหัวทุกตัวได้ยกเว้นรัน แต่ก็คิดว่ารันคงไม่เป็นปัญหา หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะ run คงจะไม่เป็นปัญหาสำหรับเราเท่าไหร่นะแล้วก็จะมีเป็นอ่าโลอาน่ามาเผื่อว่ามันจะเคาน์เตอร์เพราะสตูน่าจะเป็นเมอร์ไฟเคาน์เตอร์จากที่เรา survey มานะ แล้วก็มันมี Magic for Flame มาเคาน์เตอร์อยู่แล้วดังนั้นก็ถือว่าเป็นประโยชน์ทุกอย่าง แล้วก็จะมีทีมล่างของเราจะมีเป็นยุนฮายุนฮาไว้รับมือกับวินเทอร์ ถ้าเจอวินเทอร์เสมอนะ ให้เอายุนฮาไปเสมอและยุนฮาก็ใส่ออเรียสด้วย โอเค ยุนฮาใส่ออเรียสนี่คือ build ที่ไม่ดีมาก คือมันเป็น แปดสิบห้า เยอะไปหน่อย แต่คิดว่าคงไม่เป็นไรนะยุนฮาข้อดีของยุนฮาคือตัวละครมันเก่ง มันไม่ต้องทำอะไรเยอะมากนะ แล้วก็ของเราจะมีเป็นเอมิเลียเพื่อมาดึงไวโอ แล้วก็ล้าง debuff แล้วก็ล่อเซน่าอะไรหลายๆอย่าง แต่คิดว่าเซน่าเราน่าจะเอายุนฮาไปตี ที่จริงปกติอะใน combo นี้นะ เราจะเอาเป็นยุนฮาตีคาริน่าอ่าเพราะว่ามันตายชัวร์แต่ถ้าเกิดทำอย่างนั้นเดี๋ยวเราไม่ได้เห็น damage ไวโอมืดนะ เราจะไวโอมืดไปฟันคาริน่าให้ดูว่ามันจะตายไหมถ้ามันตายไวโอมืดสอบผ่านอ่านะคิดว่าจะคิดว่ารอดปะอืมเราว่ารอด อืม เราว่ารอดนะ โอเค ไปลุยกันเลย แต่อย่าลืมว่าไวโอมืดมีแผนจากยุนฮานิดหน่อย แต่ ห้าเปอร์เซ็นต์คงไม่ให้ให้ช่วยช่วยเขาหน่อยนะ เดี๋ยวเขาเจ็บปวดมามากนะไวโอมืดนี่ใครแบบที่ตามเราดูเรา pick แล้วแบบ
If you won't step back,
ปวดหัวเว้ย นะ ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้าง so sad a little bit oh my god มันคิโดอาน่าของเรา
slash your justice in two.
โอเค
Rise.
ล้างหนึ่ง debuff อืม ชื่นใจ ชื่นใจ
Are you doubting me?
โอเค แล้วเราก็จะ skill สาม
The chosen ones.
แล้วมันก็จะก๊อปอมตะ
Blessings of the stars.
อ่ะเคาน์เตอร์
Ha!
โอเค มาเคาน์เตอร์ก่อน แปลว่าอะไร
Kneel before me and pay your respects.
แปลว่าอะไร แปลว่าชาลอตโดนผ่า แต่ถามว่าชาลอตจะตายไหม เราไม่คิดว่าชาลอตจะตาย เพราะถ้าเกิดเราตีใช่ไหมอ่าเดี๋ยวก่อนช็อตตอแมติกถ้ามันไม่ก่อแตกเราไม่ตายช็อตตอแมติกเคาน์เตอร์ได้ไหม เราขอเคาน์เตอร์ อย่างน้อยให้โรอาน่าแซงก็กด buff ชุบอะโอเค ไป
Away with you!
เออเหอโอ้โห run โอเคเคาน์เตอร์ สวย เอ๊ะเคาน์เตอร์มันดันเธอนี่อย่าลืม เออเออชาลอต are you okay ชาลอต ชาลอต ชาลอต
エクストラスキル。
ชาลอต โอ้
Beyond the abyss, to the ends of futility.
เกมดีนะฮะ <laughs> Move on ต่อไปกันเถอะ Oh my god เรา โอ้
Did I make a mistake?
อืมอาเอออืมอย่า โอเค
If you're gonna come at me,
ว้าว
then do it.
เปิดโลกกระทัด
But I don't think you stand.
<laughs> โอเค ช่างมันเถอะบ้านบนนะปกติบ้านบนมัน work แต่เอออยู่ๆก็เกิดอะไรขึ้นไม่รู้แปลว่าเราวิทยาศาสตร์หาคำตอบไม่ได้ ไม่เป็นไร มาไวโอเลตมืดโชว์พลังของเขาซะ ว่า
I'm out of your league.
โลกนี้อ่ะมันต้องเล่นยังไงนะ ไป เลยฆ่าคาริน่าโชว์คนดู
You fight as if you have nine lives. This world
เออ ตายปะเฮ้ยรูแรงอยู่นะ น่าจะ ตายปะ
has no place for you.
เออหมื่นหนึ่ง
I've lived
ดูไม่ค่อยตายสำหรับเราเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรไวโอจะหลบ
for this moment.
แล้วมันก็จะตีอ่าเอมิเลียแล้วไอ้ไวโอเลตไวโอ เลต
I got you. Bye-bye.
ลบเจ็ดสิบโอเคโอเคตีไม่โดนอู้ตีไม่โดน
Wanna see something cool? Not bad, right?
โอเคเราคิดว่าเราทนอีก turn ได้เรา
Another insect to squash.
คือเรายังไม่อยากกดตอนนี้ถ้าเรากดตอนนี้คาริน่ามันจะ buff defense และเราคิดว่าไวโอเราดูไม่ค่อยจะมีความสุขเท่าไหร่ในชีวิตดังนั้นเราขอตีธรรมดาก่อนเดี๋ยวตาหน้าเราตีเซน่านะโอเคอ่ะตีไปเพราะยังไงนี่อย่างมากก็แค่
心配しないで。
ตอกต่อยอ่ะฮิวก่อน
気をつけて。
เราฮิวแล้วเดี๋ยวยุนฮาน่าจะโดนอีกรอบแต่คงจะไม่เป็นไรมั้ง
怪我させないわ。
เพราะยุนฮามันเมื่อแทงอยู่แล้วมันแทงสบายอยู่แล้ว
On another level.
มันแค่วินเทอร์นะโอเคตีมาตีเยอะๆโฟกัสขึ้นเจ็บนิดหน่อยโอเคนี่ตีนี่โอเคถูกต้องแล้วเราก็ฆ่านี่ซะ
How long do you think
เป้เป้สวยมากไวโอเลตโอ เคโดนอีกรอบแต่ว่าเราสามารถเอาเอมิเลียล้างแล้วก็
I warned I told you not to waste my time.
ดึงขึ้นมา ได้ ถ้าไม่ตายนะโอเคไม่ตายโอ้
今なら許してあげる。
อ๋อเราไม่ควรดึงเราควรดึงเพราะว่ามันยังไม่มี cooldown แล้วมันตีปุ๊บเดี๋ยวมันจะ passive ลั่นนะเราตีเราดึงมา
もうすぐ終わりかしら。
อ่ะดึงมาก่อนอ่ะตีมาปุ๊บอ่ะเดี๋ยว passive มันจะลั่นละอ่ะไม่ลั่นฮะเอ เต
I will shape my own future.
ตาบอดสวยไวโอเลตสวย
Your pitiful resistance
สวยไวโอเลตดูดเลือดไวโอเลตไม่ตายแล้วไวโอเลตดูดเลือดมัน
ends here.
ดูดเลือดมันดูดเลือดมันดูดเลือดมัน perfect สวยมากไวโอเลต oh my god ไวโอเลต meta ปีสองพันยี่สิบสามทุกคนอย่าลืมไปโอเคไวโอเลตยังรอดอยู่เอ่อเอ่อปัญหาตอนนี้คืออะไรยังไม่มีไม่มีเราตีธรรมดามันเคาน์เตอร์อ่ะแล้วมันเข้า turn มาแบบอ่ะอ่ะอ่ะพวกเอ่ออ่า buff มันหมดแล้ว buff มันหมดแล้วโอเค buff มันหมดแล้วเรา สะท้อนไม่เจ็บดูดเลือด
Fear is how others control you.
อือหือดูดไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่แต่ว่ามันตายแล้ว oh my god
Those who stand against
ไวโอมืดเกือบบึ้มตี้ไอ้ย่าให้ตายเถอะ
worth keeping alive.
โอ้แต่ไวโอมืดตาบอดได้เห็นไหมทุกคนเพราะตาบอดเราเลยมีชีวิตที่ดีดังนั้นทุกคนต้องให้คนอื่นตาบอดซะนะโอเค oh my god บ้านแรกเราอ๋อที่เจอมีทีมเซกว่านี้แต่เรานึกไม่ออกเราก็เลยเอาทีมนี้ไปไม่เป็นไรไป move on บ้านต่อไปโอเคนี่ก็คือบ้านหลังที่สองของเราก็คือเราสู้กับคนที่ชื่อว่าไลกาดโอ้โหนี่ต้องไลกาดแน่เลยก็เรามีเปลี่ยนทีมบ้านใหม่ที่เหมือนว่าทีมนี้จะเป็น meta ที่น่ากลัวที่สุดแล้วแล้วว่าอันเนี้ยถ้าเล่นกับแลนดี้แสงนะทีมนี้ดูน่ากลัวสุดแล้วแต่เรามีฮาโซอ่ะคือไปแล้วมันกับกรณีที่เคาน์เตอร์นะแล้วก็มีฮาโซปุ๊บอ่ะก็เป็นฮาโซทั่วๆไปที่เราแก้บิวแล้วเราไม่ใส่ Rocket Punch แล้วเพราะว่า Rocket Punch เราใส่คาริน่าแล้วก็โค้ชคนจะได้เห็นประสิทธิภาพด้วยว่าถ้าเกิดฮาโซที่เป็นสเกลเลือดอ่ะมันจะแรงแค่ไหนมันจะคุ้มแค่ไหนนะแล้วก็อ่ะเลือด สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย คงไม่ตายคงไม่โดนเรือชนตายแล้วก็จะมีเป็นโลอาน่าไว้รับมือเคาน์เตอร์ต่อให้มีรถได้เมเคาน์เตอร์แต่ก็ควรจะเอาฮิวไปเพิ่มเราคิดว่าเราควรจะเปลี่ยน artifact เป็น สเตล่าไอเป็นไอชิมาดะสตาฟแต่คงไม่เป็นไรเราเชื่อมั่นในเมอร์ไฟของเราเอ้ยในชาลอตไฟของเราเพราะชาลอตไฟจะได้แก้มืออีกรอบยินดีด้วยชาลอตไฟแต่รอบนี้เดี๋ยวเราขอแก้นิดนึงเราให้ชาลอตใส่ Symbol Unity เพราะรอบนี้เราต้องไปทุบหัวอ่าไอเจ้าอาดินแสงซึ่งมันจะไม่ค่อยดีถ้าเกิดเราตีไม่โดนเลยมันจะไม่ตายนะมันจะนานมันสู้ได้แต่มันจะนานนะนั้นเพื่อความว่องไวเราขอยืมซาฮักซาฮักอยู่ไหน เราเลื่อนมาเยอะเกิน ขอร้องเกมช่วยเอา Artifact Filter แบบแยกดาวสาม สี่ ห้าดาวมาเถอะเราจะขอขอบคุณมากๆแล้วก็บ้านเราของเราจะมีเป็นชาลอต ไม่ใช่ชาลอตเป็นโดมิเนียลอ่าโดมิเนียลสายดัน turn นะก็คือดัน turn มาแล้วก็เอาชูริมายิงคาริน่าเพราะเรารู้แล้วว่าไอ้นี่มัน one shot ไม่ตาย <laughs> ดังนั้นเราก็ไม่ควรจะเอาไป one shot แต่ว่าเรามี พี่มอดอ่า เรามีพี่มอดเราจะ one shot พี่มอดดูมันคือบุยเซอร์พี่มอดเนี่ยคือบุยเซอร์ถึกๆเลยถึกๆเข้มๆคมๆเป็นตัวตึงๆนะแต่ว่าเรามีไอ้นี่หรือว่าเราจะฆ่าอ่าถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเราดูก่อนว่ารีเลสถึกไหมให้รีเลสถึกเราตีรีเลสดีกว่าเพราะเราคิดว่าปัญหาตอนนี้น่าจะเป็นรีเลสมากกว่าพี่มอดพอพี่มอดมันเคาน์เตอร์มันไม่ซีเรียสอยู่แล้วแต่ว่ารีเลสอ่ะมันดึงทุกรอบเดี๋ยวไอ้นี่จะตายเอานะดังนั้นเพื่อความชัวร์เดี๋ยวเราน่าจะ ฆ่ารีเลสถ้าเกิดมันถึกอ่ะโอเคจะไป test damage ด้วยไปลุยโอเคทีมบนของเราถ้าเกิดโดนเรือชนก็ยังเจ็บอยู่แหละแต่ตายไหมเราไม่ชัวร์เหมือนกันเดี๋ยวเราเก็บอันนั้น ไว้
I have no doubt in my bones.
โอเคมันผ่ามาไม่มีอะไรมาก
I
สาย speed มากๆเพราะนี่คือเกือบสองเท่าเลย เกือบสองเท่าน่าจะเอ่อ เยอะมากโอ้สองร้อยห้าสิบ
Don't ever ignore the power of someone
อันนี้น่าจะ stun เรานะ
with something to protect.
เพราะว่าเราไม่มี resist แต่คือมี resist ก็ stun อยู่ดีอะ โอ้ my god เราต้องกด
I'll teach you dignity.
อันนี้แล้วมั้งนะ
Away with you!
โอเคโอ้ Moonlight Dream Blade counter อ่ะสเตลล่าฮาปะ สวยสเตลล่าฮาปะแล้วก็ buff defense
I bet this is
อ่าอ่าเคาน์เตอร์มา
for you.
สวยอ่าแล้วไงต่อ
You must be brave.
ต้อง brave ขอบคุณมากสำหรับ เอ่อโลอาน่าสำหรับข้อข้อคิดเห็น ทำไงต่อ ตีนี่ โอเค แล้วมันก็จะตีแต่ฮาโซเราแล้วฮาโซเราก็เคาน์เตอร์อันนี้ก็จะตายอ่าเป็นแผนการที่ดีอ่าตอนนี้ไม่แรงเพราะว่ามันยัง มันยัง cook อยู่เรากำลัง cooking อยู่นะมันต้องแบบ
The lady of the swamp has arrived with you!
oh my god buff defense เรา มันต้องทำอาหารให้มันแบบ oh my god Symbol Unity อือหือฮาโซ are you okay?
I won't go easy on you,
Oh my god ฮาโซ
even if you cry.
you not look so good อ่าตีนี่ oh my god มันไม่หลบโอเคแต่ไม่เป็นไรเราคิดว่าเราน่าจะ buff ดิ โอเคโอเคโอเคมันไม่ มันไม่ห้าม buff โอเคอ่า
This is just the
หิว
May the light
beginning.
เราคิดว่าเราทุบอีกรอบแล้วทุบอีกรอบก็น่าจะตายแล้วอาดินเพราะว่าอาดินมัน
Free you from despair.
ครึ่งหลอดแล้วและเราใส่ Symbol Unity เราควรจะตีโดนแล้ว
I will personally teach you some
เอาเว้วิดีโอ
you!
สวย แต่ไม่เป็นไรฮาโซ ฮิวเพิ่มอ่าฮาโซฮิวเพิ่มอ่าเคาน์เตอร์มาฮิวเพิ่มโอฮาโซได้ turn แล้ว อ่าแต่แดนนี่ก็ได้
Too bad.
turn เช่นกันแต่ถามว่าเป็นไรไหม
What are you here for?
ตอนนี้ยังมันมีเรือมันมีเรือในตาหน้าแต่มันดาบหักเอ๊ะเราสามารถดาบหักในตาหน้าได้ไหมเราดาบหักในตาหน้าได้แต่ว่าอดินแสงมีอันนี้แหละแปลว่าเราต้องตีมันแต่ว่าเนื่องจากทุกคนจำฮาโซได้ไหมว่าฮาโซบอกว่าอะไรถ้าเกิดว่า เราโดนเคาน์เตอร์จะ stack หนึ่งพัน damage สี่รอบ สี่พัน ถามว่าอันนี้เลือด สี่พันไหมคงไม่น่า สี่พัน เท่าไหร่ดูยังไงก็ไม่น่า สี่พัน bye bye โอ้ไม่ทันพอกด้วยซ้ำโอ้โหโดนเพียวๆโอเคเราสามารถ ulti เพื่อห้าม heal ได้แต่เราดาบหักก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดาบหัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดาบหัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดาบหัก สวยโอเคเราดาบหักแล้วไม่มีทางที่ skill นี้จะแรงเพราะ skill นี้มันมันแรงก็จริงแต่คือมันแรงเพราะว่ามัน
Those who stray from the path of righteousness
buff ดาบแล้วตีแต่ตอนนี้มันดาบหัก มันจะไม่เจ็บ
shall be punished.
ใช่ไหม หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นอ่ะเดี๋ยว เราตีนี่ก่อนอ่ะอันนี้ก็น่ารำคาญพอตัวอยู่อ่าโอเคเรือชนมาละ
Step back.
โอ้
Kneel before me and pay your respects.
หมุนก่อน
Don't play around.
skill นี้มันแรง นะ skill นี้แรงสุดละโอเค
Gale win!
โอเค อ่าเรือชนมาละ
It's time.
แต่ดาบหักคงไม่เจ็บมาก
Commence tactical maneuver.
เลือดหมื่นเก้าเยอะดังนั้นคงไม่เจ็บ วูม โอ้โหไม่เจ็บโอ้โหไม่เจ็บไม่เจ็บแปลว่า ไม่เจ็บแปลว่าดาบหัก
Teach you dignity with you.
โอเคดาบหักละโอเคฮาโซโดน stun ไม่เป็นไรอ่ะมันตีมาโอ้เราได้ถึงรอบงั้นเรา ulti เลย โอเค จะตายแล้วมั้ง นะน่าจะตายแล้ว เคาน์เตอร์มาหน่อยไม่เคาน์เตอร์เลยนิ่งมากไอ้ตัวนี้แต่นี่ตัวนี้ เคาน์เตอร์ไปแค่รอบเดียว
I must be brave.
เคาน์เตอร์โอเคเคาน์เตอร์ปุ๊บฮาโซจะดัน turn แล้วก็เราคิดว่าเราน่าจะมี ulti แล้ว
Deal with it.
โอเคเบิ้ลมาไม่แคร์เพราะว่าเรามีโลน่า อ่ะ
If you've got the guts.
สี่พัน damage เออสี่พัน damage เนี่ยไม่ต้องมี Rocket Punch มันก็เล่นได้ทุกคนแค่มันช้ากว่าเห็นไหม damage มันประมาณ สี่พัน ห้าพัน ถ้าเกิดว่ามี Rocket Punch มันประมาณ เจ็ดพันแปดพัน
Scar those in our way.
มันจะ ช้ากว่าแค่นิดเดียว ในเรื่อง guild war เราไม่รีบอยู่แล้วมันเป็นการเดินทางแบบช้าๆเพราะมันเป็น bruiser เราเอา
I'll make you kneel before me.
เน้นชนะชัวร์ๆดีกว่าโอ เคมา โอเคพี่มอดเป็นเลือดเยอะสุดรีเลสเลือดสองหมื่นดังนั้นเราคิดว่าเราตีรีเลสดีกว่ารีเลสน่าจะน่ากลัวกว่า แล้วก็ทุกคนระวังด้วยก็คือรีเลสเนี่ยมันลบ buff เห็นปะไวโอเลตไม่มี buff หลบแล้วเพราะว่ามันโดนรีเลสลบดังนั้นเวลาสู้กับรีเลสควรจะมีแผนรับมือให้ดีแต่ถ้าเกิดว่าไวโอเลตอะเข้า turn ทันมันไม่มีปัญหานะพอมันเข้า turn ปุ๊บมันก็เรียบร้อยอ่ามันก็จบตรงนั้น มันก็ได้ buff ใหม่อ่าเดี๋ยวเราฆ่านี้ก่อนมาดู damage กันว่ารีเลสเลือด
I will shape my own future.
สองหมื่นสามารถฆ่าได้ไหม buff ดิ buff vigor เพิ่ม defense สามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะโน้ตตรงนี้ไว้ด้วย อ่ะ buff ดาบตี
Your life
โป๊ะ โอ้น่าจะตายปะ
means nothing.
ไม่น่าตาย หมื่นสอง
I will show you grace
ไม่ของเราไม่ <laughs> มันไม่แรงเหมือนชาวบ้านเลยเราว่าเราต้องไปจูน damage เพิ่มอ่ะ
granting you death.
เออเราว่าอันนี้ โอ้วีบอบบีวาไวโอเลต หลับไม่หลับไวโอเลต
Focus.
โอ้ไวโอเลตไม่หลบ ไวโอเลตโอเคว้าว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 อ่าอ่าเราเมื่อกี้เราเห็นว่าอันนี้ไม่ใช่ artifact เอลบิทดังนั้นเราไม่ควร skill นี้เอา skill นี้ โอเคค่าอันนี้ได้ละ
You fight.
Let's go เออ โอเค แล้วเราก็หลับพี่มอดไม่ได้ แต่ว่าพี่มอด vigor หมดแล้ว อ่าพี่ โอเคพี่เรายังหลบอยู่เรายังหลบอยู่ ดูซะด้วยว่าใครคือ meta ปี สองพันยี่สิบสาม target สวยไม่ติด โอเค เราสามถึงพี่มอดเนี่ย passive ของมันคือไม่สามารถ stun และกันหลับนะแต่ว่าเราตาบอดได้ ถ้ามันตาบอดมันตีเราไม่โดนยังไง มันก็ฆ่าเราไม่ได้หรอก ดังนั้นตาบอด โอ้ my god พี่มอดไม่น่าทำอย่างนี้ดิพี่มอด พี่มอดโอ้โหพี่มอด ดูด้วยใคร meta ปี สองพันยี่สิบสาม เขาไม่ได้แจกฟรีมาเล่นๆ ตัวนี้ โอ้ my god ไวโอเลตทำได้ดีกว่าที่คิดแฮะ สงสัยเราต้องไป
What is our next?
stress test แล้วล่ะทุกคนมันแบบเป็นการทดสอบอย่างเข้มข้นเพื่อให้ทุกคนได้รู้ความสามารถของไวโอเลตอย่างเต็มที่ปะโอเค นี่ก็คือบ้านหลังสุดท้ายของเราก็คือจะมีเป็นทีมบนเป็นทีมดาร์ควัตนะอ่าก็คือเป็น standard ดาร์ควัต guild war ก็คือนี่เป็น build ของเรา แล้วก็มีเป็นเอ่อเดซิน่าอ่าเดซิน่าธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรซับซ้อน แล้วก็มีเป็นอิเซเลียที่ธรรมดาธรรมดาเช่นกัน ทั้งทีมธรรมดาทุกตัวนะ อันนี้คือแบบเป็น build raid เลยแบบสดๆร้อนๆนะ แล้วก็มีทีมล่างของเราเป็นดีเลียสเอามา buff ให้ไวโอเพื่อเพิ่มความสามารถอย่างเต็มที่นะ แล้วเราก็จะเอาอาดีนมาสู้กับไอ้นี่นี่ไอ้นี่ใช่ไหมก็มีไปเอา buff ของไอ้ชาลอตไฟมาก่อนอ่าชาลอตไฟเอาขึ้นมาก่อนอ่ะแค่นี้ก็สู้กับอาดินแสงได้แล้วอ่าแล้วก็เราจะ poke ด้วยแหละคงไม่เป็นไรแล้วถ้ามัน stun ก็คือ stun ไวโอมืด แต่ไวโอมืดหลบ เจ็ดสิบ คงไม่โดน stun อ่าจะบิงอ่าแล้วก็ที่เราบอกทุกคนเลยว่าทำไมเราถึงเรียกว่า stress test เพราะว่าบ้านนี้แลนดี้แสงให้กันคีไอไวโอมันอาจจะมีโอกาสที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะตีไม่โดน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะตีไม่โดน แต่เราก็ไม่หลบ เจ็ดสิบ เราคิดว่า same same คงไม่เสียหายเท่าไหร่เท่าไหร่แต่ปัญหาที่ stress test จริงๆคืออะไร คือที่กิลเราตีไม่ได้เลยบ้านนี้ มันต้องมีอะไรซับซ้อนอยู่แน่นั้นไปกันเลยปะการต่อสู้กำลังดำเนินงานอยู่ไม่เป็นไรทุกคนไวโอเลตไม่แคร์เพราะไวโอเลตเป็นหนุ่ม taste ดีเป็นแบบ ที ไอ เอส โซนยุโรปทุกคนในช่องแชทเราบอกว่ามีคนในยุโรปบอกให้ไอไวโอเลตเนี่ยเป็นโซนไอเป็น ที ไอ เอส เลยดังนั้นก็แบบคงจะมีตัวละครที่โหดมากๆนะ จริง
Can you even reach me?
อืม จริง อืมจะบิง
I'll give you a rest.
อ่าเดี๋ยวเราฆ่าเซน่าก่อนเพราะเซน่าเป็นตัวเดียวที่จะฆ่าเราในนี้ เพราะว่าสอง ตัวนี้มันธาตุไม้ชูมันไม่ตีเราอยู่แล้ว
I will stay by your side.
แล้วก็เรากด skill หนึ่งอ่าแล้วเราก็ดึงมันขึ้นมา
Don't be afraid.
ขึ้นมาคอวัดตัวน้อย
Foolish.
แล้วก็ดังหัวมันซะ ส่งมันกลับบ้านเกิด soul burn เพื่อความสะใจ เออ เออ เออทุบมัน อืมเออ bye bye เจอกันใหม่จ้าสองหมื่นแปดใครเห็นก็ว่าตาย อ่า ชูมา ถ้าไม่ใช่ชู injury ยังไงก็หยุดดาคอสไม่ได้ แต่มันคือไม่ค่อยเจอหรอก แต่คือเราเริ่มเจอละ
The times have come.
ชวนทำชู injury นี่คือแบบ oh my god ดาคอสเข้าบ้านไม่ได้ โอเค เราเอ่อเรา skill
As you command.
พร้อมแล้ว อ่ะ เราทำยังไงต่อ เราก็ตีธรรมดา ตีธรรมดา
Radiant light.
แล้วก็ bye bye ชู เจอกันใหม่จ้า เจ้าหนูลิง ไปใน city ซะนะ ไปเป็นร่างแสงมืดซะคนคงจะแบบดูร่างแสงมืดเรียบร้อยแล้ว เป็นอะไรที่แบบ cool มากๆ แต่หวังว่าจะไม่เป็นมะเร็งแบบนี้นะ โอเค ตาย อ่ะ เรียบร้อย อันนี้คือผ่านแล้ว เดี๋ยวเรา skip เลย เพราะว่าหลังจากนี้คือช่วงเสียเวลาแล้ว <laughs> เพราะเราต้องรอติดดาร์ควัตมาอี
In Owen's name.
กรอบนะมันจะเสียเวลา เดี๋ยวเราตัดไปบ้านที่สองเลย
And
โอเค ทุกคนเราได้ถึงช่วงที่เราจะมาทุบแล้วมา
I'll give you a rest.
จะได้ไปบ้านที่สองด้วยกันนะ เราจะมาดู damage อีกรอบโอ้
I'll make you kneel before me.
my god เราพวกแต่ ว่า ไม่เป็น
Don't be afraid.
ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีเดซิ น่า
Beast of the West.
<laughs> เกือบไม่แซงอ่าโอเค ทุบหัวมัน ส่งมันกลับบ้านเกิด
You wish to force me to
ข้อดีของดาร์ควัตเนี่ยคือ damage มันจะ fix มาก ถ้าเกิดไม่ใช่แบบอดามานหรืออะไรพวกนั้นอะ damage มันจะไม่ลดลงเลย มันจะ fix ไว้เสมอเพราะมันไม่คิด defense อ่ะสองหมื่นแปดใช่ไหมเท่ากับเซน่าเมื่อกี้เลยเพราะเมื่อกี้มันสองหมื่นหกเพราะมันลง barrier นะ เราตัดให้เป็นสองหมื่นแปดให้อ่ะโอเค มาไฮไลท์สำคัญของเรา โอเคอาดีนเร็วมากวู้
My soul. Scar those in our way with destruction and fear!
อาดีนเร็วจังเลยทำ ยังไงดี ไปไกลๆ
Come,
จ้า
I'll take your Can you even reach me?
Can you?
โอ้แต่ปัญหาตอนนี้คือเอ่อไวโอเราเร็ว กว่า
You fight as if you have nine lives.
ซาฮักอะ แต่ถามว่าเป็นไรไหม ไม่เป็นไรหรอกนะ เราว่าตีโดนแหละเพราะซาฮักมันหนุ่ม
Your pitiful resistance
taste ดีหนุ่ม taste ดีดูด้วยใคร meta ปี สองพันยี่สิบ สามเออ
ends here.
ดูด้วยดูด้วย เออโห damage เกือบ ตายโอเคเดี๋ยวเราดึงดึงดึงนี่มา
You're getting in my way. I'll make you useful.
เพราะเราดึงใครมันก็เจ็บหมดอะตอนเนี้ย
I'll finish you soon.
มันน่า จะฆ่านี่ได้ อ่า เราฆ่านี่ก่อนซาฮักเราบิวเราคือแบบเป็นบิวที่เกิดมาเพื่อฆ่าอาดินโดยเฉพาะอย่างนั้นอาดินยังไงก็ตายชัวร์ต่อให้บิวถึกแค่ไหนก็ตามนะเนี่ยสองหมื่นสองโอ้
Death comes unexpected.
The weight of the oath I've taken.
โอเค ไม่ไม่เป็นไรเพราะอะไรไม่เป็นไร เพราะว่า barrier มันหายไปแล้ว มัน
Down upon you!
ไอ้นี่มัน barrier หนาแค่ turn เดียว อ่าหลบด้วย เห็นไหมโอ้เดี๋ยวมัน
I'll make you taste despair.
barrier มันอ่ะเออเราไม่ลึกว่ามัน barrier มันจะต่อกับไอเอ่อ Holy Sacrifice ไม่เป็นไรฆ่า มัน
This is it.
Watch closely.
เออดูด้วยใครหนุ่ม taste ดี เออ ดูด้วยใครหนุ่ม taste ดี
Obey if you time to live.
ฆ่ามันไวโอ
Slow.
โอเค ดูด้วยใครหนุ่ม
I will shape my own future.
taste ดี ตาบอดเออเออ oh my god ซา
Prove your worth.
oh my god คู่หนุ่ม taste ดีนี่มันซาฮักไวโอเลตโอ้โห บอกเลย ว้าว combo นี้โคตรเจ๋ง ที่จริงเรา soul burn มันก็ตายนะ แต่เดี๋ยวไวโอเลตไม่ได้ทำงาน เพราะเราอยากให้แบบไวโอเลตโฟกัสมันจะครบแล้วถ้าเกิดว่าดีเลียสอ่ะมันดึงไวโอเลตอีกรอบนะ มันมันจะพุ่งแบบเท่มากดังนั้น เราอย่าคิ โอเค โอเค ไม่คิไม่คิไวโอเลตได้เฉิดฉายแล้ว ตอนนี้มันตาบอดดามหักมันคงไม่น่ากลัวแล้วอ่ะโอเค oh my god อย่าเพิ่งฆ่าตัวตาย โอ้แลนดี้ oh my god แลนดี้แสง ดูด้วยว่าใครจะเข้าตู้ฟรีสัปดาห์นี้อ่ะเออ ดูด้วย meta ปี สองพันยี่สิบสามอื้อหือ my god วันนี้ว่าจะ
It's only natural that I win.
มาเป็นตัวโจ๊ก แต่ว่าแบบมันดันทำมาหากินรุ่งซะงั้นเอาไงดีเนี่ยอืมโอเคแปลว่าไปสรุปกันก่อนดีกว่า โอเค อย่างที่ทุกคนเห็นไปแล้วก็คือไวโอมืดเนี่ยเป็นตัวละครที่ตีค่อนข้างแรง แต่ไม่ถึงกับ one shot เพราะว่าเราเราไม่แน่ใจว่าเราไปพลาดตรงไหน <laughs> เรื่อง build เนี่ย คือนี่คือเราคิดว่าของมันก็น่าจะดีสุดๆที่เราทำได้แล้วนะเนี่ย gear score ก็เยอะ แต่คือมันยังเป็นออกแนว defense กับ speed ด้วยอะเราว่าถ้าจะให้ดีจริงคือน่าจะต้อง speed ร้อยเจ็ดสิบไหมเออน่าจะลดเหลือร้อยเจ็ดสิบอะแล้วก็ทำให้มันแบบแรงกว่านี้ คือเราไม่ชัวร์ว่าเท่าไหร่ แต่เหมือนเคยเห็น Attack สี่พันห้าร้อย crit damage สามร้อย น่าจะต้องทำประมาณนั้นเลยเพื่อให้มันแรงกว่านี้ แต่คือเราทำไม่ไหวแล้ว คือตอนนี้ก็แบบ crit rate ยังไม่ร้อยเลย oh my god ต้องไปหา Unknown Slate มาเพิ่มอีก ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้า แต่โดยรวมวันนี้ก็ถือว่าดีนะ แต่จริงๆคือ artifact อะเราสามารถเปลี่ยนได้ คือในงานแข่งอะมีคนใช้ใบนี้ก็คือใบนี้จะเป็นการเมื่อหลบ ยี่สิบ จะเคาน์เตอร์ด้วยอ่าใบนี้ก็คือถ้าเราว่าถ้าเราใส่ใบนี้นะ เราจะเปลี่ยนรองเท้าเป็น attack อ่าถ้าเราจะเปลี่ยนรองเท้าเป็น attack speed มันจะเหลือประมาณ ร้อยห้าสิบ แต่ว่าเราจะเคาน์เตอร์ได้อ่ามันก็น่าจะดูเป็นงานกว่าเออก็คือเคาน์เตอร์ตีโป๊ะเคาน์เตอร์ตีโป๊ะแล้วก็ulti แรงๆ น่าจะฆ่าได้ตัวหนึ่งไปเลย เดี๋ยวเราจะไปลองบิวแบบนั้นดูใน อาร์ ที เอ นะ ก็คือเดี๋ยวเรา live stream ถ้าเราหยิบก็จะเป็นบิวแบบใหม่ตอนคือ ไม่เป็น build speed แล้วเราว่า build speed ตีไม่แรงพอสำหรับเรานะเรามันไม่แรงพอ แต่เป็นว่าไปรีวิวประจำวันกันดีกว่า เอาล่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวแลนดี้แสง oh my god แต่ว่าแลนดี้แสงไม่อยู่แล้วไม่เป็นไรทุกคน เราจะรีวิวเซอร์เมียแสงให้เองมาป่ะ
A lion never relents.
let's go เซอร์เมียแสง สวย เฮ้ย หิว โอ้ มอนโมตารางสีสำหรับคนที่หลายคนงงว่า ดูในไกด์เราจะบอกให้เอามอนโมตารางสีไปเล่น แต่ว่ามอนโมของเราไม่เหมือนกับมอนโมที่นาวาเลย มอนโมที่นาวานี่แบบดูกระโปรงสวยกว่า แล้วก็แบบดูไม่เป็นแบบนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามอนโมเนี่ยมันต้องไปเปลี่ยนคลาสก่อนนะ มันจะมีบอกว่าการเปลี่ยนคลาสการเปลี่ยนพิเศษเอ่อ speciality change ภาษาไทยเราชื่อเราลืมไปแล้ว แต่ก็คือถ้าเกิดว่าใครยังไม่เปลี่ยนคลาสนะ มอนโมยังไม่ต้องมาเล่นก็ได้ เราลองแล้วบทที่หนึ่งมอนโมไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ แต่ก็คือมอนโมอาจจะเปลี่ยนคลาสได้ตอนที่เราจบบทที่หนึ่งหรือว่าเป็นไอ้ค่าบอสสุดท้ายในบทที่หนึ่งเสร็จแล้วมันจะเปลี่ยนคลาสได้นะ ดังนั้นก็คือพอจบบทที่หนึ่งปุ๊บไปฟังบทสุดท้ายนิดหน่อย แล้วก็ไปทำ quest เป็นคลาสมอนโมเลยทำเวลสามสิบแล้วก็ไปเปลี่ยนคลาสแล้วก็เอาน้ำยามาให้มันกินขึ้นหกสิบแล้วก็เล่นยาวๆเลยนะก็เปลี่ยนคลาสปุ๊บก็ไปอัพ rune อัพอะไรให้เรียบร้อยวันนี้ก็วันสุดท้ายแล้ว แต่ก็คือคลิปอัพคงไม่ทันนะก็คงเป็นเรื่องที่เชื่อไม่ได้แต่ให้ดูรวมว่าเป็นคลาสอะไรมันดี แต่คือถ้ายังไม่เปลี่ยนคลาสนะอย่าเพิ่งเล่นนะมันยังไม่ไหวไปเอา healer ตัวอื่นมาก่อนแต่คือบทแรกจริงๆอ่ะไม่ต้องเอา healer ก็ได้เอา damage ล้วนมันก็ลงผ่านนะแต่คือถ้าโดน debuff เยอะๆก็เอามอนโมเนี่ยไปล้าง debuff ก็ได้ไอ้บอสตัวแรกอ่ะพอล้าง debuff ได้อยู่พอ debuff มันน่ารำคาญในพวกดาบหักก่อแตกอ่ะโอเคเอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่รับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า